มา สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพี่ชายแล้วก็คุณแม่เรามาหารถเก๋ง นี่เจ้าของสวนอินทผลัม
อินทผลัม
อินทผลัมนะ อยู่ไสนะนี่ อยู่สระแก้วหรืออยู่จันทร์
วังน้ำเย็น
อ๋อ นี่เจ้าของอินทผลัมนะนี่ ใครอยากได้อะไรนะไอ้
อินทผลัม
ต้นเบี้ยหรืออินทผลัมติดต่อคนนี้เลย เซลล์ป๊อกกี้ดูแล แกทำสวนอินทผลัมแล้วก็อะไรนะไอ้
ลำไย
เออ ลำไย
ลำไย
หาให้คนบ้านเขานี่แหละ เราผ่อนมอเตอร์ไซค์นี่ 20 กว่าคันแล้วเราว่าเราผ่อนผู้เดียวนี่ จากคัน อ๋อ สามคัน สามสี่คันนี่เสียงก็บอกไป 20 เราจะเอา Honda City แกบอกว่าตัวใหม่มันผ่อน 7,000 เราจะสั่งตัวเก่าสักเก่าลงมาสักปี 15 มันผ่อนสัก 6,000 กว่า เดี๋ยวหาจัดให้แกหน่อย เออ เช็คเครดิต เดี๋ยวสั่งรถให้ เพราะว่าตัวใหม่มันผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 แกบอกว่าจะเอาปีต่ำกว่านี้หน่อย แล้วแม่แกก็เอาไปมาแม่แกจะเอาซีวิคตัวใหม่แล้วเนี่ย
ใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้
เออ
เดี๋ยวพาไป
นี่เดี๋ยวเฮียเป็กกี้เขาจัดให้คนนี้ นี่เจ้าของสวนอินทผลัมนี่ เมื่อวันก่อนแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อสวนทุเรียน 2 ไร่นี่ก็จัดผ่านแล้ว
มาซื้อสวนทุเรียน
ไม่ เจ้าของสวนทุเรียน 2 ไร่ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้
อ๋อ
นี่เดี๋ยวดูแม่เรา แม่เราจะเอาซีวิคนั่นนี่
แม่สวัสดีจ้า
นี่คุณแม่นั้นลูกชาย เออ
แต่คุณแม่ก็ชอบไอ้
นั่นน่ะเห็นป่ะ
ไอ้นั่นน่ะ
อันไหน
เอ็กคอร์ดอ่ะ
แอคคอร์ด แอคคอร์ดผมก็มีแม่
มีเลย
มี เดี๋ยวให้เซลล์เขาส่งรูปไปดู เอมีแอคคอร์ดสีขาว สีขาวแต่ผ่อนไม่แรงนะ ประมาณ 7-8 พันมั้งแอคคอร์ด เดี๋ยวผมให้เซลล์ส่งให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเช็คเครดิตของลูกชาย ถ้าเครดิตผ่านปุ๊บ คุณแม่เลือกเอาเลยนี่ เลือกเอาสักสามคันก็ได้
ใช่ เขาสีข้าว เขาสีข้าว
สีขาวน้ำอีก
เราเปิดโรงสีมาหมดอ่ะ ว้าย เจ้ามาเอาเป้า เออ เว้าไปเว้ามาเถ้าแก่โรงสีอีกแล้ว มันเจ้าเฮ็ดหลายธุรกิจเด้อหรือ
อย่างละน้อย ไม่ใช่อย่างละเยอะ
โอ้ย
เฮ็ดทีละหน่อย
เปิดโรงสีด้วย มีอินทผลัมด้วย
โอ้ นี่รถกรุงเทพนี่หว่า
เออ ใช่ เดี๋ยวแต่รถทุกคันเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นสระแก้วให้ครับแม่ เดี๋ยวผมโทรหาเซลล์เป็กกี้ก่อน เดี๋ยวผมให้ธนาคารเช็คเครดิต
ไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันสโมก
อ๋อ เรามีฮอดโรงสีพะนั่นเนี่ยบัดนี้ หลายอาชีพแล้ว <laughs> ซื้อผู้เดียวรถ เออ คุยไปคุยมาเราเป็นเจ้าของโรงสีพร้อมนะ เซลล์เป็กกี้ เออ จัด <laughs> หลายอาชีพเหลือเกิน
คุยไปต่ออีกเป็นเจ้าของตลาด
เออ คุยไปคุยมาเดี๋ยวเป็นเจ้าของตลาดสระแก้วอีกกูบัดเดียว <laughs> น่า น่า น่าจะ
บ่เอา บ่เอา บ่เอา
เอามาดูนี่
โอ้ มาดูนี่ เงินในบัญชีเป็นล้าน
เออ
ล้าน
โอ้ กี่บัญชีเนี่ยแม่
ครบติดตัวเลยเว้ย
โอ้
ไม่จะให้ดู
นี่ คนธรรมดาเนี่ยเขาดูกันตรงนี้
ว่า
ดูตรงนี้เลย
เออ
แล้วเอาเงินจากแกแล้ว
อ่า
เนี่ย
นะ
ยอดทุกเดือน
โอ้โห เงินเดือนบัญชีเดือนละ 500,000 โอ้โห เอาคุณแม่พกเอาไว้นะ นี่นะคนรวยครับพี่น้องนะ เดี๋ยวจัดให้คุณแม่นะนี่
ไม่ เขาแนะนำเต็นท์นี้ดี
เบิ่งว่าจะทางไหนนี่ ญาติพี่น้องแนะนำมา
สวยมาก
หรือว่าดูทางไหน
จ้ะ
ดูทางไหนแนะนำมา
วังน้ำเย็น
อ๋อ คุณแม่ใครแนะนำมาเพื่อน
ไม่ได้ชื่อเขา
เหรอ อ๋อ ดู TikTok พี่ชายดู TikTok เหรอ อ๋อ ได้ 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 เอาเบิ่งถึงมือ เจอไอ้เสียมตัวจริงด้วยวันนี้
แสดงว่าท่านนี้ก็ได้ออกแล้ว
เอา เดี๋ยวให้เซลล์เขาเช็คเครดิตให้นะพี่ชาย เดี๋ยวคุณแม่กินข้าวมายัง
กินมาแล้วค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจะไปได้เลี้ยง
มาซีเลี้ยงเขาเว้ย
กินข้าวมายังเนี่ย
กินแล้ว
อ๋อ ได้ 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 เดี๋ยวให้เซลล์
เอามาม่าปลากระป๋องโอวัลตินให้กิน
คุณแม่มีกาแฟมีโอวัลตินชงได้เลยเด้อ แล้วก็บนดูรถก่อน เดี๋ยวผมให้เซลล์เขาเช็คเครดิตดูให้ ของพี่เสมไม่ได้เสียวางจองหรือไม่ได้เสียวางดาวน์หรอก พอเช็คปุ๊บเซลล์เขาจะแจ้งว่าเครดิตผ่าน พี่ชายเลือกเลยทีนี้ คุณเลือกว่าผู้รถ หรือว่าไอ้เสมมันแห้งไป ไอ้เอาผ่อนเบาๆกว่านี้จักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวไอ้เสมสั่งรถให้ เออ เพราะไอ้เสมง่ายๆ ไม่ได้ไปเก็บตงเก็บตังค์ลูกค้าหรอก เพราะว่าเขาแค่ขายรถนี่ก็พอแฮงแล้ว แม่นบ่ เออ บ่ได้ไป โอ้ย มาถึงปั๊บ เอาเงินคุณแม่มาก่อนเลย 20,000 วางมัดจำก่อน อันนั้นไม่มี ไม่มี <laughs> ลูกค้ายังไม่ได้รถเลยไปเก็บเงินเขาซะแล้ว อันนี้ไม่มี ไม่มี พี่ชายสบายใจได้นะ เดี๋ยวถ้ามีก็ด่าไอ้เสมไป TikTok ได้เลยเนี่ย เออ <laughs> เดี๋ยวจะนั่งรอเซลล์แป๊บนึงนะพี่ชายเด้อ นะ เดี๋ยวพี่เสมขออนุญาตไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวให้เซลล์ดูแลคุณแม่ ย่างเบิ่งรถสตาร์ทได้ทุกคัน จากจะลองคันไหนแจ้ง
ใช้ในกรุงเทพเหรอคะเนี่ย
รถส่วนมากจะเป็นกรุงเทพ แต่ว่ารถทุกคันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นให้คุณแม่เป็นสระแก้วให้
ไม่ พูดถึงเขาวิ่งในกรุงเทพ
ใช่ ใช่ กรุงเทพไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ล่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน เดี๋ยวดูคันอื่นก็ได้ ไม่ชอบทะเบียนกรุงเทพเหรอคุณแม่
ไม่ ไม่
ไม่ชอบรถกรุงเทพ
เขาใช้ในกรุงเทพอะ ยายไม่ชอบ เพราะมันสมอกมันหยุดหยุดบ่อยๆ
อ๋อ มันจอดเบรก จอดเบรก จอดเบรก
อ๋อ
ไฟแดง มันติดไฟแดงดูบ่
เออ มันรถติดนะในกรุงเทพมันทำให้เครื่องยนต์เราสตอเขาเรียก
นี่ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งนะ
ทำให้เครื่องยนต์เป็นอะไรนะ
เครื่องยนต์มันจะสตอไง มันไม่ดี
นี่ภาษาอังกฤษก็มาอีก โอ้ย ไอ้เสียงไปบ่ไหวเลย
แปลบ่ออกเลยนี่
โอเค โอเค ไหนเดี๋ยวจัดให้คุณแม่กับพี่ชายเขาเจ้าของโรงสีเนี่ย คุยไปคุยมาเจ้าของโรงสี เดี๋ยวถ้าคุยกับแกถ้าเพื่อนแกจะเป็นเจ้าของ
เจ้าของตลาดอีก
เอา วันนี้
จริงๆ ก็สีข้าว
อ๋อ สีข้าว เอาหลายอาชีพเหลือเกิน สบายครับคุณแม่ เพราะว่าพี่ชายแก อย่างคุณแม่อย่างเงี้ย แกผ่อนไหวแล้วแหละ ถ้าเจอลูกค้าอย่างเงี้ย มีแต่ผมจะถามว่า
อย่าให้ถึงหมื่น
มีแต่ผมจะถามว่าเอาสักสามคันไหม
ไม่มีโรคประจำ
ธนาคารก็อยากจะปล่อยเงินกู้ให้ ถ้าอย่างเงี้ยไวไว โอเค ไปแล้วผม สวัสดีครับ
Enjoy.